นี่นะครับ วาลีนะครับ วาลีรีสอร์ทนะครับ นี่ครับ มีกระท่อม แล้วก็มีเป็นชั้นลอยดัดฟ้าเป็นชั้นสองนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีน้ำครับ ได้ มีปลาคาร์ฟด้วยครับนี่ครับ วาลีนะครับ วาลีนะครับนี่ครับ สะดวกสบายมากครับ อยู่แบบบ้านๆครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเป่าลมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรายังงงอยู่ครับ
เนี่ยเป่าตรงนี้แหละ
เออใช่ปะ เออ
น่าจะมีไรหัว แล้วอาจต้องใช้
เออเสียบ
หัวนี้ละมั้ง
หัวเล็กดิ
แต่ปลั๊กก็ใช้ได้เลยไหมหรือต้องกด
เออเสียบดิลองเสียบปลั๊กก่อน
สวิตช์ไหม อ๋อยังกดไม่ไป ไม่ได้เสียบนู่นหรือเปล่า ใช่ยังไม่ได้เสียบ
เสียบแล้วดิ
เสียบแล้วดิ
เปิดดิ ไอ้สองอันเออ เออเอามาเอาหัวมา หัวใส่เฮ้ยใช่เหรอ ฮะทำไมเป็นงั้นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเอานี่ดิเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดจุกก่อนนี้ก่อน เออแล้วก็เอาอันเล็กใส่ เอออ่ะแล้วก็จับไว้
ทำไมไม่เข้าวะโอ้บาร์นี้ยังตันอยู่เลย
เฮ้ยแทงไปดิแทงไว้ให้สุดเลย แทงไป ลึกอีกเออ ลึกยังเออนั่นแหละ อีกอีกเอาอีกเอาอีก อ่ะชักออกเออ โอเคได้แล้วครับหนึ่งอันเดี๋ยวขออยู่คน
นิ่มอยู่เลย